อ๋อคุณสุวัจน์ถูกเกี้ยวไปอีกแล้ว ตอนนี้คุณทักษิณใช้สูตรเดิมค่ะ คุณบุญยอด
ครับ
คือหนึ่งเมื่อฉันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอันนี้สูตรเดิมของคุณทักษิณนะคะ เมื่อฉันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรคของฉันเนี่ยมี141ใช่ไหม
ใช่ครับ
141 141เพราะว่าก้าวไกลมี151ฉันมี
โดยประมาณ
141ค่ะฉันมี141ดังนั้นเนี่ยฉันไม่พอ
ครับ
ฉันอยากจะได้คนอื่นเข้ามา
อืม
ก็จะไปเกี่ยวพาราสีพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยให้เข้ามารวมอยู่ด้วยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พอไทยรักไทยเนี่ยชนะเข้าสู่สภาปุ๊บ แกก็กวาดต้อนผู้คนเข้าคอกเดียวกันหมดเลย ตอนนั้นเขาเรียกว่าวัวของใครก็เข้าคอกคนนั้นค่ะ
ครับ
คราวนี้ก็เช่นกัน ไปหลังจากที่เดินจูจีกับคุณสุวัจน์ที่โคราชบ้างละที่ภูเก็ตบ้างละนะคะ
อ่า อ่าครับ
ก็วันนี้ก็ถึงคราว คุณสุวัจน์ลิปตพัลลภเนี่ยก็เป็นขาใหญ่อยู่ที่นครราชสีมาโคราช บอกว่าการประชุมครม.ที่โคราชนี้เนี่ยมันจะเป็นผลดีกับจังหวัดอีสานตอนล่าง เพราะย้ำว่าเห็นโอกาสในการพัฒนาโคราช อันนี้เนี่ยเป็นปฐมบทฟังเรื่องนี้ไปก่อน ว่าการประชุมครม.ที่โคราชเนี่ยมันจะดีอย่างไรคุณสุวัจน์พูดค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าการมาประชุมที่นี่เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับ ทั้ง 4 จังหวัดนะครับนครชัยบุรินทร์นะครับเพราะว่า ทั้ง 4 จังหวัดนั้นก็มีโครงการที่ได้นำเสนอ คณะรัฐมนตรีนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเกษตร นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วผมคิดว่าคณะรัฐมนตรีก็คงจะได้รับทราบปัญหาและก็ได้เห็นโอกาสของการพัฒนา นะครับอย่างมาที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ก็มีพื้นฐาน ทั้งในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการท่องเที่ยวการลงทุน รวมทั้งเรื่องความคืบหน้าของโครงสร้างพื้นฐานหลักก็คือมอเตอร์เวย์กับในเรื่องของรถไฟต่างๆซึ่งจะเป็นประโยชน์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนครราชสีมานั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่สามารถที่จะเพิ่ม GDP ให้กับประเทศได้นะครับถ้ามีการต่อยอดนโยบายในการต่อยอดเรื่องเศรษฐกิจต่างๆฉะนั้นผมคิดว่าการที่ครม.ได้มาประชุมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาภาคอีสาน นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของการดำเนินในสิ่งที่รัฐบาลได้มีนโยบายอยู่แล้วเช่นการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการนำเสนอโครงการในเรื่องของการสร้าง พื้นที่ที่ยูเนสโกให้การรับรองนะครับเช่นอุทยานธรณีโลกต่างๆให้มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีเรื่องของการสร้าง ศูนย์อาหารนะครับให้ภาคอีสานเนี่ยเป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับแล้วก็จะสร้างเชฟ นะครับสร้างบุคลากรต่างๆเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองอาหารป้อนโลกฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลในโอกาสนี้ด้วย
ข่าวนี้ข่าวแรกค่ะคำตอบคำถามแรกค่ะเหมือนน้ำจิ้มมันโต๊ะจีนนะคะให้เห็นน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มเฉยๆนะไม่ใช่ออเดิร์ฟนะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันโต๊ะจีนค่ะจะเห็นว่าถ้วยเล็กๆจะมีซอสแดง
อ่า อ่า
มีน้ำ ซีอิ๊วมี ซอสอะไรนะบ๊วยน้ำจิ้มเหมือนโต๊ะจีนอ่ะมันจะเป็นวงมโหรีมาเลยนะคะอันนี้น้ำจิ้มเหมือนโต๊ะจีนอ่ะถั่วมาแล้ว
อืม อ่า มีถั่วด้วยไหมไม่มีนะ ก็ถั่วหน่อยนะอ่า
ถั่วมาแล้วและออเดิร์ฟกำลังตามมาและจะมี main course บนโต๊ะจีนตามมาคุณสุวัจน์ยิ้มร่าในวันนี้สังเกตไหมคะพูดไปยิ้มไปพูดไปยิ้มไป
อ่า อ่า อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยก็บ่วงบาทกันมาอยู่ข้างๆบ่วงบาทกำลังควงอยู่ข้างๆเลยท่านผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะคุณสุวัจน์ตอบคำถามนักข่าวนักข่าวตามจี้ตอบเลยบอกว่าคุณสุวัจน์คะคุณทักษิณเคยทาบทามให้เข้าร่วมพรรคเพื่อไทยไหมคะ
อืม
คุณสุวัจน์ก่อนจะตอบนั้นหัวเราะนำก่อนแล้วตอบว่า
<laughs> โอ้ก็ผมก็ว่า เราก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะฉะนั้น อะไรที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยในฐานที่เป็นแกนนำอะไรที่สนับสนุนรัฐบาลได้เนี่ย เราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่ประการใด
ก็ถามย้ำค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเม็ดก๋วยจี้บนโต๊ะจีนละ
<laughs>
ถามย้ำว่าคุณทักษิณขอให้ช่วยเติมพื้นที่ในโคราชใช่หรือไม่ ก่อนหน้านี้หัวเราะตอนนี้อมยิ้มและบอกว่า
ก็ผมก็เป็น เคยทำงานกับท่านช่วงท่านเป็นนายกนะฮะท่านก็ ได้ให้ความเคารพและท่านก็ เมตตาอยู่เสมอเอางี้แล้วกันนะฮะ ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าในอนาคตจะรวมกันก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไร
ก็การเมืองก็คงอีกคงยังไม่เลือกตั้งช่วงนี้มั้งนะฮะ <laughs> ครับก็อย่างน้อยเราก็ได้ร่วมกันทำงานอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็มีอะไรที่สามารถที่จะร่วมมือกันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศเนี่ยนะครับก็ ทำงานกันได้อยู่แล้วนะฮะ
ถามต่อไปว่ารัฐบาลของเศรษฐาทวีสินนั้นจะอยู่ครบ4 ปีหรือไม่คุณสุวัจน์บอกว่าด้วยเสียงในสภานั้นจากตัวเลขไม่มีปัญหาอะไร
คือผมว่าอย่างนี้นะผมว่าพูดถึงเสียงในสภาเนี่ย วันนี้300กว่าเสียงเนี่ยนะถ้าเอาเกณฑ์500เป็นตัวตั้งนะ เสถียรภาพจากตัวเลขของพรรคร่วมบ้านเนี่ยผมดูแล้วไม่มีปัญหาแต่อย่างใดมั่นคง แล้วก็ความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรที่เหมือนกับว่าไม่มีเสถียรภาพและทุกคนก็รักใคร่กันดีฉะนั้นผมว่าเรื่องเสถียรภาพของการที่จะอยู่ครบเนี่ยพูดถึงเสียงในสภาเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเสียงนอกสภานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเสียงนอกสภานั้นหมายความเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ การทำงานนะครับความสำเร็จในเชิงนโยบายหรือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับพรรคร่วมไว้ได้ นะครับแล้วก็งานนโยบายต่างๆลุล่วงแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ราคาพลังงานสามารถแก้ไขได้ไม่แพงนะครับ GDP โตขึ้นมาลดหนี้ให้ประชาชนนะครับภาพรวมต่างๆเนี่ยผมว่าฉะนั้นการจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ครบเทอมเนี่ยผมว่าต้องมีทั้งเสถียรภาพในสภาและก็เสถียรภาพนอกสภานะครับ
คือจากคำตอบนั้นนี่นะคะคุณสุวัจน์เนี่ยยุบพรรคไปรวมอยู่กับเพื่อไทยแน่นอนและเข้าไปเป็นรัฐบาลแน่นอนได้ตำแหน่งแน่นอนนะคะเดี๋ยวคุณทักษิณจัดสรรให้แต่ว่าท่านผู้ชมของเราตาไวค่ะคุณบุญยอด
ครับ อะไรครับ
คุณ see you tomorrow ขอภาพคุณสุวัจน์นิดนึงนะคะและจะจับตัดเป็นสองจอคุณ See you tomorrow ค่ะคุณบุญยอด เขาเรียกคนเสื้อเขียวสองคนข้างๆกันเดี๋ยวดูกัน คนเสื้อเขียวสองคนข้างๆว่าบริวารคุณสุวัจน์เหรอ บริวารเสื้อเขียวสองคนข้างๆนั้นคืออธิการและรองอธิการของม.ราชภัฏโคราช เท่ดีแท้นักวิชาการเดินตามก้นนักการเมืองไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่าคะท่านคะคุณ See you tomorrow ค่ะบอกว่าท่านเป็นนักวิชาการ
แต่เนื่อง จากวันนี้เขาประชุมกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ใช่ก็เป็นไปได้ที่ว่าจะมาเดิน
นครราชสีมา เขาเป็นเจ้าของสถานที่อ่ะ
ก็เป็นไปได้
ก็แบ่งก็มองหน่อยว่าเขาเป็นเจ้าภาพท่านสสผู้ทรงเกียรติหัวหน้าพรรคมา
ประชาชนคงไม่อยากจะเห็นนักวิชาการไปยืนอยู่ข้างหลังเป็น
จะพูดอะไรจะอะไรทั้งหลาย
background ให้นักการเมือง
อันนี้ก็น่าคิดอันนี้ก็น่าคิด
ประชาชนเขาไม่อยากเห็นเขาก็อยากเห็นคุณเป็นนักวิชาการ
นะครับ ครับ อาจารย์เป็นนักวิชาการต้องเป็นกลางใช่ไหม
เป็นเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ใช่ไหมคะ
ครับ ถูก
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้แต่ครม.สัญจรไม่ได้เรียบร้อย
แต่เขาอยู่โคราชนะอย่าลืมนะเขาเป็นคนโคราชนะ
ใช่โคราช แต่มันไม่เรียบร้อย
ถ้าเจอคุณสุวัจน์แล้วคนโคราชจะว่ายังไงล่ะ
เอาถ้าฉันก็ยืน <laughs>
<laughs>